สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องฟุตบอลโลกนะครับ สองพันยี่สิบสอง วันนี้จะมาเมาท์มอยเรื่องสาย B นะครับว่านักเตะที่เขาประกาศมาเนี่ยมีใครพอที่เราจะรู้จักบ้างนะครับ แล้วก็สโมสรไหนที่แบบดังๆที่เราพอจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับ คลิปที่แล้วไปกลุ่ม A แล้วเดี๋ยวเรามากลุ่ม B บ้างนะครับ กลุ่ม B มีใครบ้าง กลุ่ม B นะครับมีอังกฤษอิหร่านอเมริกาแล้วก็เวลส์นะครับแหมน่าสนใจไปเลยแล้วกันครับไปที่อังกฤษอังกฤษนี่ต้องพูดหมดอยู่แล้วเพราะว่าตัวดังเยอะแยะแน่นอนครับ อังกฤษนะครับโค้ชเป็นเซาเกียนะครับประตูมีใครที่ประกาศชื่อบ้างนะครับมีพิกฟอร์ดนะครับพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตันนะครับนิกโป๊ปนิวคาสเซิลนะครับแรมเดลนะครับแรมเดลอาร์เซนอลนะครับสามตัวนี้ฟอร์มดีหมดนะครับแต่ว่ามือหนึ่งเนี่ยผมเดาว่า น่าจะใช้ ใช้แรมเดลนะผมผมว่าใช้แรมเดล แล้วก็มือสองเนี่ยน่าจะเป็นโป๊ปนะครับเพราะว่าเอาฟอร์มดีสุดน่าจะเป็นอาร์เซนอลนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นโป๊ปก็ได้กองหลังมีเทรนต์ครับโดนด่าเยอะแต่ก็ติดจากลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็สโตนของซิตี้ไดเออร์ของสเปอร์นะครับ คอนเนอร์โควาดี้ของเอเวอร์ตันก็ติดด้วยเบนไวท์ของอาร์เซนอลลูคชอนะครับจากแมนยูไคลวอลเกอร์จากแมนซิตี้แฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนยูแล้วก็ทิปเปียจากนิวคาสเซิลทิปเปียในฟอร์มดีนะครับ ฟอร์มดีครับนิวฟอร์มดีนะครับแล้วก็กองกลางมีหนึ่งเดียวจากบุนเดสนะครับมีน้องจูดเบลลิงแฮมตัวที่ลิเวอร์พูลเล็งจะสอยอยู่มันจะได้หรือเปล่านะครับ จากดอร์ทมุนด์แล้วก็กัลลาเกอร์ของเชลซีฟิลิปของแมนซีนะครับฟิลิปนี่มันเจ็บเจ็บช่วงนี้มันเจ็บนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงครับแต่ว่า เหมือนเป็นตัวหลักอะตัวรับมันไม่ค่อยมีครับแล้วมายืนคู่กับ ไลท์อะไลท์ของเวสต์แฮมนะครับคีแรนไลท์นะครับแล้วก็มีเฮนเดอร์สันเฮนโดครับจากลิเวอร์พูลเมสันเมาท์ของเชลซีนะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยยัดกันไปเต็มโควต้าเลยครับมีทั้งแจ็คกิริตของซิตี้โฟเดนด้วยนะครับแมดดิสันของเลสเตอร์บูกาโยซาก้าของอาร์เซนอลนะครับลาฮิมของเชลซีลาฮิมก็ฟอร์ม ใช้ได้แหละไม่ไม่แย่นะครับไปอยู่เชลซีเนี่ยแฮร์รี่เคนก็ฟอร์มดีสุดๆเลยแรชฟอร์ดก็ไม่แย่นะครับแล้วก็ที่ดีแบบเอาแน่เอานอนได้ก็วิลสันครับของนิวคาสเซิลนะครับ อ่ะนี่ของรายชื่อของอังกฤษนะครับเป็นไงครับ ตัวไหนดีนะครับที่จะลงเป็นตัวจริงตัวหลักนี้น่าจะเป็นแฮร์รี่เคนอ่ะหนึ่งคนชัวร์ๆนะครับตัวอื่นไม่รู้แหละ นะครับมาต่อไป อิหร่านครับอิหร่านเนี่ยผมดูแล้วนะครับ มีโค้ชนะครับ เคลอสนะครับคาร์ลอสเคลอสหลายคนน่าจะคุ้นกันดีครับ ส่วนทีมดังๆนะครับเนี่ยผมสแกนดูแล้วเอาทีมที่แบบพอจะคุ้นหูหน่อยก็มี เอ อี เค เอ เทน นะครับเป็นกองหลังนะฮะ มิลานโมฮัมหมัดดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังสแกนมีดีนาโมซาเกรบด้วยนะครับซาเด็กโมฮารามี่นะครับ แล้วก็มีใครอีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ทีมที่พอจะอ่านี่มีฟิยานูดครับ อาริเลซ่ายาฮันบักนะครับกองกลางนะ ของฟิยานูดนะครับ อันนี้ก็น่าจะ เป็นทีมดังสุดๆแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ก็เหมือนบ้านเราอ่ะบ้านเราก็มีเจนะไปอยู่ญี่ปุ่นสุภโชคอยู่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเลเวอร์ครับซาดาอันมูสนะครับ แล้วก็เมดี้ทาเลมี่ของปอร์โต้นะครับเฮ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็มีตัวประคองจากต่างแดนนะครับ แต่ไม่เยอะมากไม่เยอะมากนะครับ ไม่เกินสิบตัวนะครับนะต่อไปเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ อเมริกานะครับ โค้ชเป็นเกรกเบอร์ฮันเตอร์ของสหรัฐนะครับ ส่วน ดังหน่อยครับแมต แมตเทอร์เนอร์ของอาร์เซนอล ใครวิมีเหรออาร์เซนอลไหนเนี่ย อันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ ไม่แน่ใจใช่เหรอ น้องเป็นสำรองหรือเปล่านะของอาร์เซนอลผมไม่แน่ใจนะแฟนอาร์เซนอลบอกหน่อย นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมจากอเมริกาก็คงดังอะเนาะทีมจากอเมริกานั่นแหละก็ดังอยู่ แล้วก็ไซจินโยเดสอ๋อเดสอยู่มิลานเว้ย เดสอยู่มิลานอันนี้ทีมอเมริกานะครับ แล้วก็มีอินเตอร์ไมอามี่นะฮะ เดอันเด เดอันเดสเยสลินโอ้ยอ่านยากอ๋อนี่นี่แอนโทนีโรบินสันของฟูลแลมครับ ทีมรีของฟูลแลมโอ้ฟูลแลมมีสองตัวเลย โจคัสลี่ของอยู่กันบัตนะครับ เซลติกก็มีคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์นะครับโอ้ อาทีมของอเมริกาไม่อ่านเลยกันนะมันเยอะ แล้วก็ กองกลางมีแบรนแบรนเดน อารอนสันของลีดนะครับ แล้วก็ไทเลอร์อดัมของลีดอุ้ยลีดมีสองตัวอุ้ย มีเซลตาด้วยลูก้าเดลาตอเล่นะครับของเซลตา แล้วก็เวสตันแมคเคนนี่ของยูเว่นะครับ ยูนุสมูซานะครับของบาเลเซียนะครับ แล้วก็ มีใครอีกเชลซีไงอูริซิตเขาเรียกว่ากัปตันอเมริกาครับ เพราะว่าเป็นกัปตันแล้วก็อยู่ทีมชาติอเมริกานะครับ อ่าแล้วก็มีใครกัน มีดอร์ทมุนด์เว้ย จี โอ นะครับ จี โอ เลน่านะครับแม่มีจอร์จซาเจนซาเจนนะครับจากนอริสนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ ทีโมลี่เวอาร์นะครับของลิวแล้วก็ฮาจิไรของ อัสตันยาสปอร์ตอันนี้น่าจะเป็น ตุรกีไหมคุ้นๆนะครับ อ่ะต่อไปต่อไปไปทีมชาติเวลส์ครับ โค้ชเป็นล็อบเพจของเวลนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเวเฮเนซี่ของฟอเรสต์โอ้ยดังอยู่เดนนี่วอร์ของเลสเตอร์อดัมเดวิสของเชฟฟิลด์ส่วนใหญ่ก็อยู่อังกฤษหมดแหละพวกเวลนะครับ มีกองหลังมีเบนเดวิสของสเปอร์อ่ะอันนี้คุ้นคุ้นแน่ๆนะครับ แล้วก็เบนคาเบนโกของสวอนซีนะครับ ทอมล็อกเยอร์ของลูตัน โอ้โจโรดอนของแลน คริสเมแพม เมแพม เมแฟม <laughs> อ่านติดตัวไปว่ะ เมแฟมนะครับของบอร์นมัธอีธานฮัมปาดู สเปเซียนะครับ คริสกันเทอร์ของวิมเบิลดัน เนโควิลเลียมของฟอเรสต์ คอนเนอร์โรเบิร์ตของเบอร์ลี่ โอ้โห ตัวไม่คุ้นคุ้นหูว่ะ กองกลางมีซอบา โทมัสของฮัดเดอร์ฟิลด์อ่ะอาร์แลนด์ครับ เด็กหงคุ้นกันดีนะครับสสวอนซี แมทธิวสมิธอ่า มิลตันคี อันนี้ดิวิชั่นสองละมั้งหรือหนึ่งวะ ดีแลนเลเลวิตนะครับ ดันดี แฮร์รี่วิลสัน ฟูแลม โจ มอเรส ปอร์ตสมัตนะครับ จอห์นนี่ วิลสัน สวิตดอน อารอนแรมซี่ นิส ยูบิน คอวินนะครับ คาร์ดิฟ นี่ กัปตันเบลครับ โปรเบลยังอยู่ครับ นี่แกเรตเบลอยู่ลอสแองเจลิสเอฟซีนะครับ คิฟเฟอร์มัวอยู่บอร์นมัธ มาร์ค เฮลิส อยู่คาร์ดิฟ แล้วก็ เลนแนน จอห์นสัน อยู่ฟอเรสต์นะครับ แล้วก็ แดนนี่เจมส์นะครับ อยู่ฟูลแลมนะครับ โอ้โห คุ้นชื่อกันดีเนาะของเวลเนี่ยเขาอยู่ในอังกฤษซะส่วนใหญ่นะครับ อ่า ส่วนสายนี้เพื่อนๆว่า เพื่อนๆว่าใครนะครับ ดูจากรายชื่อเนี่ย อืม ผมก็ต้องยืนไปทางอังกฤษแหละครับ อังกฤษแล้วก็ เอาจริงๆนะ เวลก็ดีแต่ว่าผมว่าสหรัฐ มาว่ะ เป็นอังกฤษกับอเมริกาว่ะ สายนี้นะครับ มา โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะสนับสนุนผมเนาะ อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟนะครับ ก็เข้ามานะครับที่คลิปของผมหรือว่าด้านล่างของคลิปนะครับ ผมก็จะแปะไว้ที่คำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์นะครับนี่อันนี้คอมเมนต์เปิดมาก็จะเจอนะครับนี่เป็น Affiliate นะครับ หรือว่าลิงก์ที่เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆสั่งในลิงก์ของผม ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับ ก็จะมี Shopee นะครับ มี Lazada นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดเก็บคูปองได้เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะเด้งมาหน้าเว็บ เพื่อนๆก็กดเก็บคูปองแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลยทั้ง Shopee Lazada นะครับ แล้วก็มีพวก สินเชื่อบ้านนะครับ สามารถขอสินเชื่อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ มีของเกียรตินาคินนะครับ ใครอยากรีไฟแนนซ์ก็เรียนเชิญเลยนะครับ แล้วก็มีหมวดบัตรเครดิตนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครบัตรเครดิตของผมได้เลยนะครับ มีทั้งกรุงศรีนะครับ แล้วก็มี ที ที บี เค ที ซี Citibank ก็มีนะครับ แนะนำเลย แล้วก็ สินเชื่อส่วนบุคคลก็มีนะครับ อุปกรณ์กีฬาก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ มีมิซูโน่กับ Adidas นะครับ ของแท้เลยนะครับ สินค้า ไอ ที ใครอยากซื้อโทรศัพท์นะครับ แนะนำ Banana ที จี โฟร์ นะครับ เจ ดี Central อ่า สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะจ้า มีคูปองให้เก็บลดราคาเพียบเลยนะครับ ประกันรถยนต์ก็มีนะครับ กดเข้าไปซื้อประกันรถยนต์ได้เลย หรือว่ากดเข้าไปส่งเรื่องสินเชื่อนะครับ ลดแลกเงินได้ด้วยนะครับ แล้วก็หมวดหนังสือ ใครอยากซื้อหนังสือก็เรียนเชิญครับ บี ทู เอส มี ซี เอส มีนะครับ ช้อปปิ้งนะครับ ผ่านท็อปหรือว่า Big C ก็มีนะครับ อ่ะ โอเคครับ